สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชค ทุกๆท่านนะฮะคลิปนี้ เป็นคลิป คุยกันก่อนหวยออก แล้วก็มี ชุดเน้น ของรัฐบาลก็ยังเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมนะฮะเพิ่มเติมคือ หนึ่งสี่หก นี่คือเพิ่มเติมนะฮะ เพิ่มเติมคือหนึ่งสี่หกอันนี้รักมากนะฮะ รักมากมาเมื่อวานถ้าแทงฮานอยหนึ่งสี่หกก็ได้หลายตังค์ <laughs> เพราะเมื่อวานหวยออก ไอ้สี่หกหนึ่ง พิเศษมั้ง ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ ยังเหมือนเดิมหมายถึง พระทั้งสององค์ยังช่วยผมเหมือนเดิม ก็คือสมเด็จ แต่วัดระฆังหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ตั้งกับผมล้างพระ จากสีดำ สีดำนะดำปิดปีเลยมาเป็นสีนี้ปั๊บชีวิตผมเปลี่ยน จากพ่อค้าขายลูกโป่งเล่ร่อน ได้มาเกิดใหม่เป็นอาจารย์ให้หวย ที่ยืนหยัดมาแล้ว เกือบสิบปีนะเกือบสิบปี เกือบสิบปีก็ยังไม่ตกเท่าไหร่ วันนี้โดยเฉพาะวันนี้นะฮะฮานอย ก็บอกตรงๆว่าผมได้มา ประมาณ เกือบห้าพันหรือห้าพันนี่นะ เพราะว่าบังเอิญนะบังเอิญฟลุก ได้หกเก้า เก้าหกเนี่ย เฉพาะกิจมา นิดหน่อยเกือบห้าพันหรือห้าพันกว่านี่แหละเพราะ ได้ทั้ง หกเก้าแล้วก็ออกกำลังกายเก้าด้วยอีกตัวละ <laughs> ตัวละร้อยตัวละร้อยเม็ด <laughs> แล้วก็ออกล่างอะออกล่างก็ได้สี่ร้อยกว่าเม็ดเออ แล้วก็นั่นก็อีก ก็รวมแล้วก็ เฉพาะเฉพาะกิจนะฮะได้ประมาณห้าพัน แล้วก็มาได้ วี ไอ พี ฮะออกกำลังกายสาม เกือบครึ่งกิโลฮะสามร้อยเมตร ออกสามหาละสามห้าล่างก็เลย ฟันมาอีก เกือบกิโลฮะแปดร้อย <laughs> เกือบกิโล กิโลมีพันเมตรเราฟันมาแปดร้อย สี่สิบกว่าเมตรฮะ สามสิบกว่าเมตรไม่ถึงสี่สิบเมตรก็พอได้ค่ากับข้าว วันนี้ก็ไปหมอนัดไปตรวจตาที่จังหวัดสุพรรณบุรี <laughs> พอตรวจเสร็จแล้วบอกว่าหมอ ยา ยาจะหมดแล้ว แล้วก็ผมไปใส่ตาขวาด้วยเพราะว่าตาขวาเราผ่ามา แล้วก็ผ่าไปแล้วก็ยังไม่ทันเดือนเลยไปผ่าตาซ้ายก็เลยเอายาเนี่ย ยาตาขวามันหมดแล้วก็เลยยาตาซ้ายใส่ตาขวาด้วย ที่ตอนใส่หมอเขาก็ไม่ได้บอกไอ้ไอ้จำกัดนู้นจำกัดนี้ใช่ไหมเออเอาตาสาขวาไปใส่ตาซ้ายไม่ได้นะเอาตาซ้ายไปใส่ตาขวาไม่ได้นะ ผมอยากจะรู้ว่า <laughs> ไอ้ผู้ไอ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 ้โรงงานผลิตยาเนี่ยเขามีตาสาตาตาขวาตาซ้ายกันด้วยเหรอ ฮะต้องต้องซื้อบอกระบุด้วยว่าตาสาตาซ้ายนะอันนี้ตาตาซ้ายนะอันนี้ตาขวานะ แต่เราก็พูดไม่ออก <laughs> แต่ว่าระบบนี้มันไม่มีอ่ะ อ่าเขาบอกไม่มีแจกผมไม่ได้ถามผมไม่ได้ถามเพื่อแจกเพราะผมผมมีปัญญาซื้อไอ้ยาขวดละร้อยสองร้อยผมมีปัญญาซื้อ แต่ไม่น่าจะใส่อาการนะไม่น่าจะใส่อาการไอ้เราก็ได้แต่หัวเราะฮือ <laughs> อย่างว่าแหละเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นใครนะ <laughs> อ่า คือไอ้ไอ้แบบนี้มันดูถูกกันมาใส่อารมณ์มันเลย <laughs> ผมไม่ไปแล้วผมไม่ไปตรวจแล้วตรวจแล้วก็เสียค่าน้ำมันไปสี่ห้าร้อยไปกลับ ไม่ได้ยามากินไม่ได้เลยไปสองลูกตาแล้วก็กลับ <laughs> แค่นั้นสองครั้งแล้วนัดผมไปสองครั้งแล้วไม่ไปแล้ว เหมือนไอ้ฉีดวัคซีนเนี่ย พอไปถึงอำเภออำเภอไล่มาอนามัย ผมก็บอกผมไม่ฉีดแล้วต่อไปนี้ผมไม่ฉีดผมไม่ฉีดเลยถ้าก็เข็มจริงๆด้วยผมพูดคำไหนคำนั้นผมไม่ฉีด และตอนนี้ฉีดเป็นไงพวกรับวัคซีนรอความตายนะ ก็นี่นะฮะยา ยาเขาบอกว่าเขาเอาฉลากมาปิดแต่ยาเนี่ยมีขายทั่วไปผมรู้มีขายทั่วไป
ไม่เอาย้าย
มีขายทั่วไปอะทุกสองชั่วโมง
กินแล้ว
ทุกสองชั่วโมงหลอดตีดหนึ่งอ่ะมันจะใช้ได้สักกี่วันน่ะ
ไม่ได้ไปเหรอ
สองวันสามวันก็หมดแล้ว <laughs> ไอ้เราก็ถามว่าเออ จะจะใช้ต่อได้ไหมจะซื้อได้ไหมบอกก็ซื้อก็ใช้ไม่ได้นะหมดแล้วก็ทิ้งเลยเอ้ากลัวยี่ห้อยาจะเสีย
หมอให้มา
<laughs> โอเคผ่านไปแล้ว <laughs> ไม่ไปแล้ว
ด้วยเหรอ
ไม่ต้องตรวจแล้ว
ไม่เห็นมีอ่ะ
เอาตามดวงกันดีกว่า
ไม่มี
เอ
ออกมายัง
วิ่งก็วิ่งเหมือนเดิมนะฮะวิ่งวิ่งเหมือนเดิม
ไปไหนอ่ะ
วิ่งเหมือนเดิมครับตัววิ่งก็ข้างล่างอะไรล่ะศูนย์กับห้าหรืออะไรเนี่ย หรือข้างบนนะแปดกับเก้าละเน้นที่แปด เน้นที่แปดนะฮะ ส่วนฮานอยวันพรุ่งนี้เนี่ยไปหาข้าวกับข้าวกัน หาข้าวกับข้าวกันวันนี้ โอ้โหร้อนเหือหยดเลย รอตัวมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็ได้แก่ หนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามเนี่ยบางคนหมดทุนมาตั้งแต่ พิเศษแล้วฮะ พิเศษ พิเศษออกสองเจ็ดสองข้างล่างสองแปด วี ไอ พี สี่ เจ็ดแปด ข้างล่างเก้าหกอันนี้ตัวนี้เก้าหกผมได้มาหลายตังค์ นี่นะเก้าหก ก็มันเป็นตัวตัวตัวนี้ด้วยก็ตรงๆอ่ะ เก้าหกผมได้มาหลายตังค์แล้วก็วิ่ง เออออกกำลังกาย วี ไอ พี สาม อันนี้ ลงไปสามร้อยเมตร บนล่างมันมาล่างก็สบายไป สองร้อยเมตรหรือสามร้อยเมตรนี่แหละ จำไม่ได้ <coughs> ก็ เราส่งให้กันจริงๆไม่ได้โกหกนะฮะนี่ในกลุ่ม แหมไม่ค่อยเห็นเลยนะ เอา เห็นเห็นหน่อย ไม่ค่อยเห็นจริงๆอ่ะ อ่าเห็นแล้วนี่นะฮะส่งมาในกลุ่ม สิบหกนาฬิกา สิบหกนาฬิกา นี่นะหกเก้าเก้าหก ล่างหกเก้าเก้าหก ห้าสิบเมตร โดนเก้าหก แล้วก็ อันนี้ฮะสาม ออกกำลังกายสาม <laughs> ก็จริงๆนะไม่ได้โกหกกันไม่รู้จะโกหกไปทำไมอ่ะ โกหกมันก็ไม่ได้ตังค์ เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนก่อนแล้วเมื่อก่อนยังได้นะเดี๋ยวนี้ได้ยาก ได้ยาก เนี่ย ผม ออกกำลังกายเลขสามออกสามห้าแล้วก็ได้ตังค์ และไอ้หนึ่งก็มาอีกนะมาทั้งหนึ่งทั้งสามเลยตัวตัวตัวมาเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มาทั้งหนึ่งทั้งสามเลย วี ไอ พี เนี่ย ลุ้นแทบตาย <laughs> ลุ้นแทบตายแต่ว่าเฉพาะกิจนั้นผม วิ่งเก้าออกกำลังกายเก้าฮะ เฉพาะกิจก็เลยโดนทั้ง ทั้งวิ่งทั้งอะไรด้วยทั้งออกออกกำลังกายด้วยทั้งทั้งหกทั้งเก้าหกด้วยก็ได้ค่าปลาทูมาหลายเข่ง ก็ รับทรัพย์มาสองวันแล้วฮะรับทรัพย์มาสองวันเมื่อวานก็เก้า เก้าสองศูนย์ก็ ได้โต๊ดมาหน่อยหนึ่งฮะ สิบเม็ด <laughs> สิบเม็ด สิบเม็ดก็รับรางวัลแล้วพันสามพันสี่ก็พอแล้ว อ่าก็ได้วิ่งด้วยได้อะไรด้วยเออได้ออกกำลังกายด้วยก็ อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ก็ ไม่รักไม่ชอบก็ไม่เป็นไรถ้าแต่ถ้าชอบเมื่อไหร่มาปรึกษาได้ครับวันนี้ผมไม่ได้ลงตัวมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ นะฮะไม่ได้ลงให้เพราะว่าใครอยากได้ผมบอกแล้วอยากได้ก็ไลน์ไปเอา ก็มีสาวกทม <laughs> ไปไลน์ไปเมื่อวานก็ วันนี้ลืมให้นะไม่ ลืมให้เพราะว่าไปไปไปโรงพยาบาลตั้งแต่ทมืด กว่าจะได้ตรวจก็เกือบเที่ยง บอกหมอจะลงมา สิบโมงเช้าที่ไหนได้ลงมาสักเกือบเกือบเพล <laughs> ฮะ <laughs> นัดเขาเวลาไม่สำคัญแต่เวลาเขานัดเนี่ยโอ้โหไปคอยสักสามนาทีในบ่นอุบเลย <laughs> แต่เวลานัดเขานี่ ช้าไม่เป็นไร เวลาไม่สำคัญไม่สำคัญสำหรับเขาแต่เราสำคัญ เพราะเราต้องทำมาหากิน คนอื่นเขามีรถไปรับไปส่งรถตู้แต่เราไปรถของเราเอง <laughs> ยืมรถ เอารถอาจารย์ดำไป รถเก๋ง ส่ง นี่นะครับพรุ่งนี้ฮานอยวันที่หนึ่ง เดือนเจ็ดทับหกหกพิเศษเฉพาะกิจวิ่งรูดสองกับสาม สองกับสามนี่ตัวเดินสามนะ กำลังวันสองตัวเดินสามเอา <laughs> รวมกันไปเลยก็มีสองแปดสองเก้าสองหนึ่งสองห้า สามหนึ่งสามเก้าสามสี่และสามสองปกติแล้ว วี ไอ พี ฮะ ปกติแล้ว วี ไอ พี วิ่งรูดหนึ่งกับเก้าระวังหกก็มีหนึ่งสามแปดหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสี่เก้าหกเก้าแปดและเก้าสามนะฮะเก้าเก้าสามนี่ลืม <coughs> ลืมระบายสีสงสัยจะมาอีกแล้วเก้าสามพรุ่งนี้ อะไรที่ลืมมักจะมา อะไรที่ลืมมักจะมานะครับก็เอาไปพิจารณากัน พิจารณากัน พิจารณาแบบผมเนี่ยเนี่ยหนึ่งกับสองก็มันก็มา <laughs> แล้วก็อะไรเมื่อวานผมลงไป ไอ้หนึ่งหกนะไอ้หนึ่งหกหกหนึ่งเนี่ย ดันมาเลยลงผิดนะดูเลยฮะหนึ่งหกกับหกหนึ่งลงไปทั้งคู่เลยนี่คือการลงผิดแล้วผมไม่วิ่งหกหนึ่งมันก็ออกหกหนึ่งสี่จริงๆอ่ะ สี่หกหนึ่งออกสี่หกหนึ่งเนี่ยอะไรที่ผมลงผิดนะ นั่นผิดมันจะมาเสมอ มันจะมาเสมอระวัง พรุ่งนี้ระวัง เก้าสามนี่ก็เก้าสาม แล้วก็พรุ่งนี้ก็เก้าสามระวังไว้นะฮะพรุ่งนี้ระวังเก้าสามไว้เพราะว่าการลงผิดของผมเนี่ยมันจะมาเหมือนกับพูดผิด พูดไปเขียนลงไปแล้วเอาดับเอ้ดับตัวนู้นตัวนี้พอมาแก้พอมาเอ้ยผิดนี่หว่ามันไม่ใช่ตัวนั้นนี่หว่าแต่ตัวที่พูดไปแล้วมันก็ดับ มันไม่มาหรอก ก็หวยมีผิดมีถูกนะฮะมีผิดมีถูก ทำไปตามสูตร ใครอยากจะเข้ากลุ่มรีบเลยนะฮะเดี๋ยวผมบวชแล้วไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เข้าแล้วนะ รับจำนวนจำกัด แค่บวชนะฮะ อยากจะได้ตัวดีๆก็นี่แหละส่งมาเลย ผมจะส่งไปให้ ขออย่างเดียว เอาไปหากับข้าวเท่านั้นนะฮะ แค่นั้นผมก็ชื่นใจแล้วส่วนใครอยากจะได้สูตร ก็รอต้องรอผมบวชทั้งสูตรเด็ดเจ็ดทุกโคตรและ ฮานอยเด็ดจริงฮานอยเด็ดจริงมีคนจะมาเรียนกับผมหลายคนแล้วแต่ผมผัดไปว่าต้องรอบวชก่อน รอบวชแล้วมาเรียนได้คลิปนี้ ขอให้ทุกท่าน โชคดีทั้งหวยรัฐบาล หวยอะไรอะ ออมสิน แล้วก็หวยฮานอย ทั้งสี่ ฮานอยนะฮะขอให้ ปังปังปังกันทุกท่าน ได้ค่ากับข้าวได้ค่า ขนมลูกขนมหลาน นะฮะได้กันทุกทั่วหน้าทุกท่าน ถ้า สี่หนึ่งหกหรือสี่หนึ่งเก้า ไปตรงกับเลขของ หลวงปู่ด้วยก็ถ้าเข้ามาก็หลายตังค์ <laughs> กดสักแสนนึงก็พอแล้วไม่ต้องมาก นะฮะสักแสนก็พอแล้วได้ค่ากับข้าวกินยาวๆไปเลย คลิปนี้ โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะฮะโปรดดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้ โชคดีและ สวัสดีครับ